ก็สวัสดีครับพบกับผมนะครับในเพจ PES Thailand Club ยี่สิบเอ็ด ครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีใช้ Skill Boost หรือ Skill Token นะครับก่อนอื่นให้เราเข้ามาเช็คที่ตัวนักเตะของเราก่อนว่า หนึ่ง นักเตะหนึ่งคนสามารถใช้ Skill Boost ได้แค่ สิบ ครั้งก็คือจะจะ max แค่ สิบ ให้เราเข้าไปที่เลือกที่นักเตะดูก่อน ว่าถ้าเกิดนักเตะคนไหนเรามีสกิลอยู่ที่ สิบ อยู่แล้วจะไม่สามารถอัพได้ก็คือ Maximum เราต้องไปหานักเตะที่ยังไม่มีสกิลครบ สิบ อย่างเช่นเชโกเราไปที่ Play Detail นะครับ เลื่อนขวาไปก็จะนับดูตรงสกิลที่ผมได้เช็คแล้ว ปรากฏว่ามีอยู่ เก้า ตัวนี้คือใช้ได้เราจะไปทำการใช้ Skill Token ในการอัพนะครับ use item ไปที่ Skill Token แล้วกด use ก็จะอัพสกิลขึ้นมานะครับเราลองกลับไปเช็คดูอีกที สกิลเราก็จะครบ สิบ นี่คือวิธีการใช้ Skill Token ในการอัพนักเตะครับผม เข้ามาเช็คดูนะครบ สิบ แล้วอ่าอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ